สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นะเนื่องจากห่างหายกันไปโดนตึบ นี่พามาดู นะครับผม ส่วนหลังบ้านในการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ รอบที่3นะครับ นะบ่ได้อัปโหลดโดนแล้ว วันนี้ก็ได้กลับบ้านช่วงประมาณ เลิกงานก็4 โมง เย็นนะครับผม นะมาดูพวกนะครับผมอายุได้15 วันนะครับ ขึ้นครึ่งค้างแล้วครับผม ออกตาแล้วก็แม่ ออกตาแล้วออกตาดอกเนี่ยอย่างขึ้นมาสุดยา กันใส่ปุ๋ยแล้วบึ้มเหมือนนะ ยามเย็นแดด อ่อนๆบรรยากาศก็ ตรมรื่น
มีห้างยังเกี่ยวนะยะ
อ๋อ ฝั่งนี้ก็ต้น มะเขือ เมื่อเช้านี้เก็บได้แต่คุ้งไหม มะเขือ
ที่เสา
โอ้10 เก่าเลยเนาะ ปลูกแค่ย่อมๆครับปลูกโบราณ ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ย อีกอะมันออกเสียงเรื่องเลยละ นี่คือผู้จัดการครับผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการตัวสกัดนะครับนะ มาคุมงาน วะนอนกิ้งนอนเก๊กวะ บ่ไปได้ดอกนะวะ วะวะ <laughs> โอ้ย อ่อนสอนลาย
ต้องหาใหม่อีกนะยะหมูออกมายะ อีกรอบนี้ก็หอ
เหตุที่ผม ได้เอาไม้เสียบค้ำก็เพราะว่า เครื่องตะข่ายบ่ทันครับ ผมไปทำงานนอกมาครับผมส่งวัสดุ นะครับวัสดุตามบ้าน คุ้มหมู่นู้นหมู่นี้นะครับผม คือเว้าง่ายๆคือเคอรี่นะครับ นะ ทำเคอรี่ ตัวนี้มันอีโตซ่าแล้วนะต้องเร่งปุ๋ย
ต้องเอา ย่างกับปลาปลาเขียว
นะครับ ก็ออก ก็บ่ค่อยจะงามปานใดนะครับผม เพราะว่าผมบ่ได้ค่อยได้อยู่คุมทำเหมือนตะกี้นะครับผม ก็เลยถั่วบ่ค่อยงามครับ นะ ก็จะพอเก็บได้อยู่ครับผม นี่นะครับผม นะ ถั่วบ่ค่อยงามนะครับ ต้องเสริมปุ๋ยอีก ก็เนื่องจากว่าไปทำงานนอกมานะครับผม หางานนะครับผม ช่วงนี้เกษตรก็ค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ยก็แพงครับ ก็เลยต้องหาทุนครับผมนะ ในการซื้อปุ๋ยนะครับ เสริมปุ๋ยนะ ถั่วก็ราคาตกครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ กลัวว่ายังหายเงียบไปโดนแท้ บ่ได้ลงช่องอ๊อบ channel นะครับ เดินดูถั่วตอนยามเย็นนะครับ เลิกงาน 4 โมงเย็นนะครับ เลิกบ่เป็นเวลาครับ นะ บางเทื่อก็บ่าย 2 บางเทื่อก็บ่าย 3 บางเทื่อก็ 4 โมงครับ บางเทื่อก็ 5 โมง ฉีดยาฆ่าเชื้อไปแล้วมันก็ดูยอดใสขึ้น พาเดินดูครับ วันนี้บ่มีหยังมากครับผม ว่าพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดกัน เดินดูยามเย็นครับ ถั่ว ดูต้นถั่ว ดูมะเขือนะครับ หญ้ากะรกนะครับ คุมบ่ทัน ช่วงหน้าฝนนะ นี่ครับ ดูสภาพ อาบน้ำเพิ่งเสร็จใหม่ๆ นะครับผม ก็ขออภัยครับผม ก็บ่ได้อัปโหลดลงในช่องอ๊อบ channel นะครับผม เกี่ยวกับเรื่องถั่วๆ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ เกี่ยวกับสาระนะ ข้อยกะทำงานทำการ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องนะ ดูขอบตาก็รู้ครับผม ผอมลงจังเลยครับ กินอดๆ อยากๆ ชีวิตเกษตรกร ปุ๋ยแพงก็ต้องหาเงินซื้อปุ๋ยนะครับผม นะ ในช่วงนี้ วันนี้ก็มาอัปโหลดให้ดูกันนะครับ เรื่องถั่วนะครับผมนะ ในช่วงนี้ก็ได้อายุ 15 วันแล้วนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาในช่องอ๊อบ channel นะครับ กดติดตามนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับผม ช่วงนี้ก็ทำงานนอกบ้านนะครับผม ทำงานหนักก็บ่ได้มีเวลาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ ดูหญ้าก็รกนะครับ นำฮั้วนำสวน โอเคครับผมนะ วันนี้ก็ต้องขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ กลัวท่านผู้ชมตกอกตกใจว่าเป็นหยังบ่อัปโหลดนะคลิปจักเทื่อนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ในช่วงฤดูฝนนี้ มันอาจจะคุมโรคภัยยากแด่นะครับผมนะ ฉีดยายังเข้าไปฝนกะตกมาชำระล้างสารออกนะครับผม แล้วก็แมลงหนอนก็เข้าหลายนะครับ กัดกินต้นถั่วใบถั่วนะครับ โดยเฉพาะหอยทากนะครับผมนะ สำหรับใครที่ปลูกใหม่ๆนะ ต้องคุมเรื่องหอยทากนะครับนะ มันตกกลางคืนมากินจนแม่เยอะนะครับ บ้านผมหอยทากนะครับ โอเคครับผมนะ แค่นี้ก็อัปโหลดก่อนแค่นี้ครับ ไม่ให้คิดถึงนะครับผม อย่าลืมเข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะครับผมนะ ในการปลูกถั่วฝักยาว ตั้งแต่เริ่มอัปโหลด ตั้งแต่เริ่มทำปุ๋ยชีวภาพนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับผมนะ ช่องอ๊อบ channel ครับผม <coughs> วันนี้ก็เสียงอาจก็จะแปรๆนะครับผม ทำงานนอกบ้าน แล้วก็กลับมาก็มาดูต้นถั่วมาขึงตะข่ายนะครับ เหตุที่ผมเอาไม้ค้ำไว้ก็ย้อนว่าขึงตะข่ายบ่ทันนะครับผมนะ ทำคนเดียวนะครับ คุณแม่ก็ขึงตะข่ายบ่เป็นนอกจากผมนะครับผม โอเคครับผม มาให้กำลังใจกันนะครับผม คอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์มาถามมาไถ่ความรู้สึกสุขดิบนะครับผมนะ ในช่องอ๊อบ channel นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม